ได้มาแต่หุ่นเลย
นั่นแหละจังซั่นแหล้วแต่จังซั่นพาเฮ็ดอยู่ได้ซั่นเฮ็ดได้นั่นแหละ บัดนี้มันเป็นแล้วนึกถึงหลวงพ่อเป็นเลยเด้อบัด
เป็นเลยครับ
<laughs> จังซั่นแหละอันใดก็ได้เพราะว่าเฮาเอาตัวนี้
ผมงง เป็นครับครับ
ชัดเจน ขับรถอยู่ก็เป็น
ครับ
ทำงานเทียนย่างทำงานงอกๆอยู่นี่เรื่องใดก็สร้างนึกถึงหลวงพ่อปั๊บเป็นปั๊บโลด
ครับ
พอเด้อฮอดคนก็บอกกับคนไปเลย
แม่นครับ
เท่านั้น
มันก็นึบๆอยู่
แม่นทำงานกับทำงานกับการปฏิบัติธรรมตีคู่กันได้บ่แม่นสิไปหาเวลานั่งชั่วโมง2ชั่วโมงดอก
ครับ
บ่เคยได้ไป2ชั่วโมงก็เทื่อ
<laughs> เต็มที่กับชั่วโมงเท่านั้นแหละครับ
จังซั่นแหล้ว
เมื่อกี้ก็หลายแต่ไปสวดมนต์นำ หลวงตามาผมก็เดินไปนำเราเรื่อยอยู่
สวดนำหลวงตามาสร้างตัวนี้ก็ขึ้นได้คือกัน
ขึ้นเรือนครับ
สวดไปตัว ความคิดมันเป็นนำคำสวด
ครับ
ความรู้สึกมันเกิดขึ้นนี่ แหละสวดไปเลย ได้ทั้งเบิด
แต่ติดอยู่หม่องเดียวบัดคันนั่งเอาแท้ๆมันมือใหม่มันขึ้นมาเองหมดมัน แก้บ่ได้ครับ
เมื่อนตา
มันตาเบิ่งเลยบ่
ให้เมื่อนตาเฮ็ด เวลามือใหม่มันเคลื่อนที่ไปนี่ ความรู้สึกเฮานี่สามารถหยุดมันได้เอาความรู้สึกหยุดความรู้สึก แต่ว่าล่ะ บางทีมันดีดออกจังซี่มันก็ดีดเด้ แต่เขาบ่ตกใจบ่ปรุงแต่งต่อบ่ต้องไปคุมว่ามันสิเป็นหรือบ่เป็น อันดีดก็คือดีดก็มาวางที่เก่า แต่ก็นั่งบ่ต้องไปนั่งท่าสมาธิที่เฮาเคยชินกัน นั่งเก้าอี้นั่งโต๊ะนั่งโซฟานอนเถอะเนิง ได้ทั้งเบิดเขาเอาตัวจิตเด้เขาบ่ได้ไปเอาตัวท่า
มันเป็นไปเองนะครับ ยกไม้ยกคือตัวแดน
อันนั้นเขาเอิ้นบางที่ในลักษณะท่าทางอุปจารสมาธิอันเกิดจากอำนาจ ของอาการปิติที่มันเป็นอะไรเองเราสามารถหยุดมันได้ มันจะเป็นตัวหนึ่งที่ลึกล้ำดึงให้เราออกให้ความคิดของเราออกไปกังวลกับมัน
เขียนได้หลวงพ่อเขียนยันมันหัวเป็นของมืองอแงงอแงไปทุกทิศตัวแดน
นั่นแหละมันเป็นไปเบิดนั่นแหละ
<laughs> มันอยู่ในอาการปิติมั้งครับ
แม่น
ครับ
ปิติกับแม่นแต่ว่าปิตินี่ถ้าโดยความละเอียดลึกล้ำเข้าไปอีกเป็นอุปกิเลสอย่างหนึ่งในอุปกิเลส16บัดนี้เฮาบ่รู้ทันมันซื่อๆเฮาเลยไปคุมมัน
ไปคิดน้ำมัน
บางทีก็ไปตามมันบางทีก็คุมบ่ให้มันเป็นบางทีก็ไปตาม ปล่อยไปเลยแต่ว่าใส่ความรู้สึก มันกำลังเขียน ดู เอามาวางไว้คือเก่า
ครับ
เนี่ยฮะ แล้วก็เปลี่ยนท่า นั่งเก้าอี้มั่งนั่งโซฟามั่ง ถ้ามันเป็นปุ๊บมืนตาเลย แต่ว่าจะออกจากนี่เด้แต่ว่าล่ะมืนตาเลย
ครับ
ท่าใดก็ได้ในการนั่งเด้อ ยืนเดินนอนนั่งได้ทั้งเบิดบัดนี้แหละ อย่าไปคุมโดยการใช้ความคิดว่าเฮ็ดจั่งใดสิเศร้าเด้ เปลี่ยนอิริยาบถใหม่
ผมปล่อยมันเป็นเลยมันสิเป็นจั่งใดก็แล้วแต่ผมแต่ฮู้ว่ามันเป็น ยกขึ้นแล้วก็เขียนยันไปทั่วทีปทั่วแดน
เมื่อนตาอันตัวนี้บ่ให้ปล่อยไปเลยเพราะบางที่อาจจะเป็นค่าเสียหายกับเวลาคนมาเห็น เขาเป็นบ้าหรอวะนี่ก็ได้ว่าไปอีก
แต่ส่วนมากเห็นอยู่เดะ
เมื่อนตาเลยถ้ามันเป็นเคลื่อนไปจังซั่นสิเมื่อนตาเบิ่งโลด เมื่อนตาเบิ่งแล้วจับ อันใดอันหนึ่งไว้ จังซี่ อยู่ในสถานการณ์ที่คนหมู่มากเฮาก็อย่าปล่อย
ครับ
สติเฮารู้ทัน หยุดใส่ความรู้สึกหยุดได้ดอกนา
อาการนี้มันเป็นจั่งใด
เขาเอิ้นว่าปีติพวกนี้ปีติทั้งเบิดนั่นแหละที่ว่าข่อยมัน บางคนเห็นพระพุทธเจ้าลุกขึ้นไหว้เข้าใจว่าล่ะ แล้วก็คุย นั่นแหละบอกว่า เฮาบ่ทันนั่นปิติภาพเด้นั่นน่ะจักว่า เดี๋ยวโอกันติกาปิติแสงสว่างหรือภาพต่างๆอันเกิดขึ้นแล้วเฮาเข้าใจว่ามันเป็นจริง แล้วเฮาสิทำการเคารพนอบน้อมทันทีเลยหลวงพ่อก็เป็น ลุกขึ้นจากที่สมาธิมานั่งคุกเข่าแล้วพระเจ้าข้าพุ่นแล้ว
ผมเลยเห็นไลฟ์สดหลวงพ่อว่าตัวหยิกงอกแงกงอกแงกเลย <laughs> ผมก็เลยคิดนำตัวนี้แหละ
แม่นเป็น
อาการเดียวกันกับผมเลยผมก็เลยแบบ
บางทีหม
หมูบลงูก้มฮอดโต๊ะผมก็งงกันยังคือโน้มคักโน้มแน่
ไป บ่ล้มเด้มันตอนมันเอียงมาทางมันก็บ่ล้มเด้
บ่ล้มบ่ล้มครับผม
นั่นแหละอาการปิติ บัดนี้ครับก็เลยว่าแก้โดยการมืนตาเลย
อ๋อ
แก้โดยการมืนตาโดยบ่ต้องเพราะเฮาจะเอาตัวใจเอาตัวความคิดเฮาจะเอาความคิดนี่หยุดไว้กับลมกับอันนี้เท่านั้น
ก็สิข้ามได้บ่ครับ
ข้ามได้บัดนี้นั่นแหละ
มันเป็นแบบ แป๊บๆคือจากป่าสิ
คือฟ้าเหลื่อมมันพวกเจ้านี่เป็นพี่ๆแป๊บๆแล้วนี่แหละนี่ประมาณนี้แหละนี่
ครับครับ
พี่แป๊บทั้งที่คือจังส่องไฟลงมานี่น้อยๆนั่นแหละอาการปิติคือกัน
ครับ เดี๋ยวโดยบ่รู้สึกตัวได้ไปแล้วเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานจังซี่นะครับแป๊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 บเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บอยู่
รู้มันซื่อๆบ่ต้องไป ว่าเฮ็ดจังได๋สิเซาเฮ็ดจังได๋สิเกิดก็บ่ว่าเฮ็ดจังได๋สิเซาก็บ่ว่ารู้มันอยู่ซื่อๆนั่นแหละบ่ต้องไปคุมอิหยังกับมัน มันล่อให้เราออกไปคิดนำมันเด้
แล้วผมก็นับลมหายใจไว้อยู่ตลอดเนี่ยอาจารย์มัน นะครับ
พวกสมาธิเคลื่อนไหวจังสิมีคุณค่ามากคือพวกเฮาเป็นสมาธิเคลื่อนไหว มันบ่ต่อเนื่องอันพวกเพิ่นนั่งหลับตาแล้วออกมาศูนย์คือเก่านั่นล่ะเนาะ นี่แหละปฏิบัติง่ายๆปฏิบัติแค่การควบคุมความคิดบ่ให้ไปสร้างอารมณ์เท่านั้นเอง อารมณ์เป็นตัวภพถ้ามีอารมณ์พอใจกับบ่พอใจภพเกิดแล้ว พยายามจะศูนย์แล้วมันนรก
มันหามบ่ได้ติเด้อหลวงพ่อมันสิสูน
ห้ามได้โพดไม่ใช่ห้ามบ่ได้ บ่แม่นห้ามด้วยการคิด
ครับ
เขาห้ามด้วยการรู้ลมหายใจเข้าออกมันสิตัดเองหยุดเองเด้อ มันสิหยุดเอาเองดอกบ่แม่นไปกุมหยุดโดยการคิดเอาเด้ นั่นแหละให้ฝึกซะก่อน
จังว่าจูงมาจูงมาเลยครับจูง
ฝึก
โอ้ จูงมา
เอาสิฝึกให้นี่ง่ายๆนี่ เฮาสิเหลือบตานี่เหลือบตานี่เฮาสิเบิ่งปลายจมูกเฮาเอง บ่ได้เพ่งบ่ได้เคร่ง บ่ได้โฟกัสแต่ว่าเหลือบตาขอให้เห็นปลายจมูกลางๆได้เราหายใจเข้าลึกๆทำลมขึ้นพี่ ลมจะแล่นขึ้นในโพรงจมูกแล้วก็ขึ้นระหว่างกลางคิ้วนะ ตอนหายใจเข้าลึกสิ รู้สึกว่าลมจะขึ้นมาพี่ ช่วงใดเฮาบ่คิดนิดนึงปั๊บนึบๆขึ้นทันทีเลย นั่นแหละอาการปิติอันนี้ก็เลย เอาตัวนี้มาเป็นเครื่องยืนยันว่าเป็นผู้ทรงฌานปิตินี่เป็นตัวประกันว่า ฌานเกิดฌานที่1ที่2ที่3ตัวที่4มันตัดดอกบ่ทันได้อธิบายไปดอก
บอกเพิ่นไปว่าให้นับ หายใจเข้าออกเป็นหนึ่งเลยนับไปเพราะสองเพราะสาม พุทโธหนึ่งพุทโธสองได้เพราะสามเถื่อไปทางไม่เหรอ
ศูนย์ก่อน เอาง่ายๆหายใจเข้าลึกๆแบบมือตานี่แหละ หายใจเข้าลึกๆเหลือบตาลงไปเหลือบตาลงไปจากเจ้าของ เด็กน้อยกันก็เฮ็ด
เป็นว่าเฮ็ดเป็นว่า
เห็นเลย
พุทโธพุทโธเป็นว่าโอ้ย
เฮ็ด
บอกว่า
มันสิมีผู้เป็นดอกนานั่นอีนั่นมันกลุ่มเฮ็ดอยู่นั่น เฮ็ดเลยเฮ็ดเลยเดี๋ยวมันสินึบๆอยู่นี่นั่นล่ะบุญเจ้าของของเจ้าของเองอ่ะนะ เรียนหนังสือก็เก่ง เฮ็ดเลย
หลวงพ่อบอก
นั่นแหละ เอาเฮ็ดหายใจเข้าลึกๆเลย คือจังลมมันตีขึ้นมาหน้าผากนี่ ทำความรู้สึกว่าลมตีขึ้นมาหน้าผากโลด ลืมตาได้บ่แม่นหลับตาลืมตา ลืมตาเทคนิคนี้มันสิเกิดขึ้นง่าย คือว่าคนฝึกสมาธิมืนตาดีกว่า คนเฮามันใช้ชีวิตมืนตาเด้หลายกว่าหลับตา นอนบ่กี่ชั่วโมงดอก 3-4 ชั่วโมงเท่านั้นแหละ แต่ว่าหลับตานั่น ให้เป็นคนมีสมาธิมีสติตั้งมั่นในกายเวทนาจิตของเจ้าของเองทั้งๆที่ทำการทำงานก็สิให้ฝึกแบบนี้ คนมันเกิดมาแล้วมันมีความผูกพันนั่นนี่ได้แล้วแต่ว่าเฮ็ดจั่งใดสิละความผูกพันแม้แต่ชั่วขณะจิตหนึ่งก็ยังดี ผูกพันแปลว่าคิดนึกเป็นห่วง ฉะนั้นโอ้ยไปจังไหนน้อนี่ไปจังใดน้อนะ
แล้วขออนุญาตผมใส่อันนี้นับ หายใจออก ประคองจิตไว้ย่านแบบเอามือสัมผัสไว้นะครับนี่
ได้คือกันบ่เป็นหยังเป็นเครื่องประกอบ
แล้วก็นับไว้นับไว้นับไว้
อันนี้เป็นเครื่องประกอบ
ครับนับไว้
ประกอบการวางจิต
ตัว
ทำได้
พอเห็นกำลังเห็นตัวอยากถามเนี่ยหายแล้วหลวงพ่อ
นะ
พอจะจิตว่าอยากถามเนี่ยเริ่มหายแล้ว
<laughs> ถ้าไม่คิดก็บ่มีคำถาม เข้าใจว่าล่ะ
ที่ผมเป็นอยู่นี่ถือบ่ครับ
ถ้าอยากได้คำตอบ แต่ว่าถ้ามันหายคือหายเลย จะไปคิดหาคำตอบใหม่
ครับ
ปล่อยเลย นี่เอิ้นว่ารู้ปัจจุบันขณะเด้อ ทิ้ง ทิ้ง ทิ้งเลย บ่มีหยังสิสิ้นสงสัยโดยการคิดดอก มีแต่เลิกคิดต่างหาก จั่งสิสิ้นสงสัยได้
อย่าไปวนคิดมันอีก
บ่ต้องไปดึงมันมา มันเป็นอดีตแล้ว เมื่อกี้นี่เป็นอดีตละ
ครับ หายแล้ว
หายเลย
หายไปแล้วครับ
ถูกต้องนั่นแหละ นี่แหละแบบนี้ ตัด ตัด ตัดแบบนี้ นี่เป็นภาษาว่าตัดที่จริงเฮารู้ในตัวเฮาเองว่ามันหายแล้ว
ครับ หาย
นึกจั่งใดมันก็บ่ออกดอก ถ้ามันสินั่นล่ะ
ถ้าได้ตัดออกไปแล้วคือหายแล้ว
หายแล้ว อย่าไปนึกมาใหม่ อย่าไปตีน้ำขุ่นขึ้นมาใหม่
ครับ
และทำก็เป็นหรือยัง
ได้บ่บัดนี้
นี่
โอ้ย
เย็นขึ้นพี่บ่ เดี๋ยวเราบอกบัดนี้ ก็เท่านั้นหนึ่งเด้อ มันอดบ่ได้ ก็เข้ามานี่แหละ มันอดเอาเองดอก มันหายเอาเองดอก เวลาสูนเด้อ บ่ซั่นสิว่าหายใจเข้าลึกๆ บ่ ปื๊ดเข้ากึก กั้นไว้ บางทีมันรุนแรงอยู่บ่ หายใจเข้าลึกๆ เอาลมขึ้นพี้เด้อ แล้วกั้นไว้กึก ใจสิขาด มันปล่อยลมออก บอกบ่ล่ะ มันนั่งเซาเอาเองดอก มันบ่แม่นสิเซาด้วยการคิดเด้ บ่มีเซาเด้คิดนี่นะ มีแต่ต่อเด้อ นั่นแหละ เขาก็ทุกอย่างจะหยุดคิดเท่านั้น หรือว่าอสังขตธรรมเนี่ย หยุดคิดปรุงแต่งในสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ในเรื่องใดๆก็ซ่างที่มันเข้ามากระทบเฮานี่ หยุดคิดเท่านั้น ทั้งคิดทั้งสูนเด้อ บอกให้ <laughs> ก็เลยว่ามีวิธีหนึ่งแบบเฉียบพลัน แบบสูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วกั้นไว้ เข้าใจบ่พวกนี้ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วกั้นกึก กั้นเนี่ย กั้นไว้ มันใจจะขาด มันจะปล่อยเอาเองดอก มันก็หายจากว่าล่ะ อันความโมโหน่ะ พวกความโมโหรุนแรงเฉียบพลัน
อืม
<laughs> ตามนั่นแหละ
โอเค
ไป
เอายัง
เป็นแล้วยัง
จำได้แล้ววะ จำได้แล้ว
ตัวนั้นเป็นว่าตัวนั้นเฮ็ดได้เลย
หายใจเข้าลึกๆ นะ ครับ
<laughs> เห็นบ่ มันเป็นได้นั่นน่ะ มันพยักหน้าแบบนี้เด้
ได้
อ้วนน่ะเรียนหนังสือเก่งเลยค่ะหลวงพ่อ
โอ้ย สมมันเก่งนั่นแหละ
เรียนหนังสือเก่งๆ ได้อ้วนๆ นี่
อีนี่ขี้มึน
<laughs> โอ้ย มาค่ะ คือข้าหลวงพ่อ
ไป